สวัสดีค่ะ ปัดวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
มีสิเนี่ยไง สวยไหม
สวยจังไปเอามาจากไหนหรอ
ของพี่สาวน่ะ พี่สาวเราหัดทำมาจากตัวเมืองบาติกเขาสอนฟรีด้วยล่ะ
จริงเหรอ เราอยากไปทำมั่งจัง เราไปทำกันไหม
ไปสิเราก็อยากทำเหมือนกัน ไปกันเลยไหมล่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มโต๊ะเมืองบาติกจังหวัดตรัง ได้ทำการก่อตั้งจากการที่มีประชุมในหมู่บ้าน เพื่อต้องการคิดหารายได้เสริมให้กับคนในชุมชน จึงเกิดการรวมกลุ่มเพื่อเรียนรู้เรื่องการทำผ้าบาติก จากการอบรมมาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันตัง เพื่อจะได้นำความรู้ได้มารับประกอบอาชีพการทำผ้าบาติก โดยใช้ชื่อโต๊ะเมืองบาติก จากนั้นได้จดทะเบียนโอท็อปปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และได้รับการคัดสรรเป็นสินค้าโอท็อประดับ สี่ ดาว และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการคัดสรรเป็นระดับ ห้า ดาวจนถึงปัจจุบัน
ถึงแล้วจ้าตัวเมืองบาติก
แล้วปัดรู้จักครูที่เขาสอนหรอ
เออสวัสดีเปิ้ลปัด พวกเธอมาทำอะไรกันหรอ
อ้าวซีนสวัสดีจ้า เรามาทำผ้าบาติกน่ะ
ใช่ แต่เรายังไม่รู้จักครูที่สอนเลย
โอ้ มามามาซีนเคยมาทำแล้ว ครูก็ชื่อปาสุน่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไป
ค่ะและก็มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะส่งคัดสรรตอนนั้นส่งคัดสรรระดับดาว ก็ได้มาสี่ดาว ปีหกสิบก็มีการทำบาติกพิมพ์ลายอย่างที่พวกหนูๆเห็นนะคะตอนนี้บาติกพิมพ์ลายลูกมันจะไปได้ได้ดีฝ่าดีฝ่าบาติกเขียนแต่บาติกเขียนมันก็ยังมีอยู่อย่างที่เดี๋ยวพวกหนูจะทำแบบนี้ลูก
พวกเราสามคนอยากทำผ้าเช็ดหน้าบาติกค่ะ
ป้าสุสอนให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
หรือว่าวัสดุที่ใช้ทำบาติกอะค่ะอย่างผ้าค่ะอย่างผืนนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าจากที่เป็นผ้าขาวอะค่ะ นี่คือผ้าขาว เรามามาวาดวาดลายลงในผ้าก่อนนะคะก็มาขึงเป็นแบบนี้ค่ะเริ่มต้นจากพอเราวาดจากดินสอเสร็จแล้วจากนั้นก็เขียนก็เขียนเทียนนะคะ เขียนเขียนตามที่ ตอนที่วาดไว้ค่ะเขียนเขียนไปจนเสร็จ เขียนเทียนไปจนเสร็จแล้วก็ไประบายสี ระบายสีก็ พอเสร็จเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ นี่คือมันเสร็จแล้วแต่ตอน
กว่าจะได้ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้เรามาดูอุปกรณ์การทำกันเลยนะคะ
ผ้าป่านมัสลินค่ะ
เฟรมค่ะ
เทียนค่ะ
ชันติ้งค่ะ
สีบาติกค่ะ และนี่คือผลงานที่เสร็จแล้วค่ะ